ก็จะเป็นแบบลุงคนหนึ่งนั่งอยู่บนวีลแชร์
อืม
แล้วก็ผ่านไป แล้วก็งงสงสัยในใจว่า หือ
ลุงมานั่งทำไมตรงนี้
ลุงมานั่งอะไรตรงนี้ตั้ง ตั้งแต่ หกโมงเช้า
หกโมงเช้า
ใช่ ซึ่งมันเป็น
อืม
เวรดึกต่อเวรเช้า ซึ่งมันมืดมากตอนนั้นตอนตีห้า เอ๊ย ตอนหน้าหนาวเนาะ
ขนลุก อืม
แล้วก็ เอ๊ะ
Bonjour tout le monde สวัสดีค่ะ Good morning ทุกๆคนนะคะ คุ้นเคยกันไหมเอ่ยว่าบ้านข้างหลังนี้เป็นบ้านของใคร แต่แน่แต่แน่ ใช่ค่ะ เป็นบ้านของแม่แอร์สะใภ้สวิส เป็นบ้านของพี่สาวแมวนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ แมวก็ได้เดินทางมาเยี่ยมบ้านพี่สาวนะคะ แล้วก็เอ่อจะมาเช็คบ้านให้พี่นะคะ รดน้ำต้นไม้ดูดอกไม้นะคะ แล้วก็เอ่ออาจจะมาเก็บพงเก็บผักเล็กๆน้อยๆนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ ที่นี่เมืองโอเซงรัฐวาเรประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยแมวกับอาดี้เนี่ยพากล้องไปเที่ยวที่เอ่อที่ที่ไหนนะกล้องโอชิเนนเซเออโอชิเนนเซ ลืมชื่อไปแล้วโอชิเนนเซนะคะ ก็ประทับใจมากนะคะ ก็สวยงามมากนะคะ คือเราใช้คำว่าสวยแบบเยอะมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะนี่ <laughs> ทำงาน ดูแลบ้านให้พี่สาวนิดนึงนะคะ ความเรียบร้อยใดๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะดีค่ะ ขอบคุณค่ะโหรดน้ำนะคะ มีผลไม้ ตรงนี้เนี่ยแมวเก็บกินไปแล้วนะ เพราะว่าแม่บอกว่าแมวสามารถมาเก็บกินได้เลยนะคะน้อง เพราะว่ามีทั้งแอปเปิลนะคะ แล้วก็มีทั้งลูกแพรราสเบอร์รี่ด้วยนะคะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ ก็เก็บกินไปเรียบร้อยแล้วนะคะทรงสวนผักตรงนู้นนะคะ ก็น่ากินเช่นเดียวกันนะคะอ่ะในเมื่อมาเยี่ยมบ้านพี่สาวแล้วเนาะก็รู้สึกแบบคิดถึงมากเลยคิดถึงแม่แอร์มากๆ แล้วก็คิดถึงสองแสบด้วยนะคะ คิดถึงลูกสาวด้วยนะคะ เดี๋ยวคิดว่าอาจจะนะอาจจะได้ไปเอ่อเจอกันที่เมืองไทยนะคะ เดี๋ยวแมวก็จะดูก่อนว่าบัตร staff เหลือหรือเปล่าถ้าเหลือเนี่ยแมวก็จะตามไปสมทบไปเที่ยว ตอนที่เขาปิดทริปด้วยนะคะ ยังไงก็ติดตามกันไว้เนาะนี่ก็เป็นสวนผงสวนผักนะคะกล้องเป็นยังไงบ้างอากาศ ให้คะแนนหน่อยสิ
สดชื่นมาก สดชื่นมาก
ดู
ให้ สิบ
สิบ
เต็มสิบ
สิบอีกแล้ว สิบทุกที่เลย <chuckles> สิบทุกที่เลยแต่อากาศมันดีจริงๆเนาะอากาศ
ชอบ <laughs> ชอบทุกที่ ใช่ครับ
อากาศคือดีมากเลย แล้วดูด้านนู้นเป็นแกรนด์มอนทานานะคะซึ่ง
อือฮึ
เราเคยไปมาแล้วนะคะ ยังข้างบนยังมีหิมะอยู่เลยเนาะ
ใช่
อ๋อ ข้างบนยังมีอยู่เลยอะแกรนด์มอนตานา อ่ะ เมื่อวานเนี้ยเราเมาส์กับก้องในเรื่องของเรื่องของว่าก้องมาทำงานเป็นบุรุษพยาบาลอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้ว เอ่อ จริงๆแล้วมีหลายอย่างเลยที่อยากจะเมาส์มอยอยากจะถามนะคะ แต่ว่าอีกเรื่องนึงเนี่ยที่แมวเนี่ยรู้สึกว่าสนใจ เพราะว่าแม่ฉันตอนที่แบบ
อะฮะ
ทำงานอยู่ที่สวนดอก
อืม
เคยเจอเรื่องลี้ลับพวกนี้ เป็นแบบว่าเรื่องแบบว่าแบบเจอคนเดินนำแล้วแบบพอคนเลี้ยวมุมตึกไปแล้วแม่เลี้ยวตามแล้วคนหายตอนแม่เลิกเวรตอนเที่ยงคืนเวรดึกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วกล้องอ่ะมีเรื่องลับๆลี้ๆแบบนี้แบบมาเล่าให้ฟังไหมเคยเจอผีไหมอ่ะเคยเจอผีไหมที่ทำงานอ่ะ
อ้อ อือฮึ อืม เคยเจอผี เคยเจอบ่อยนะ แต่ว่าที่ไทย ที่เนี่ยไม่ค่อยไม่
ว้าย
ไม่คิดว่าจะมาเจอ อะไรอย่างงี้แต่ว่าที่ไทยอาจจะเจอบ่อย
เธอมี sixth sense หรอ เธอมี sixth sense หรอ
ถือว่ามีหรือว่าเป็นหูฝาด ถ้าเป็นคนธรรมดาก็เรียกว่าจิตประสาทหลอน <chuckles> แต่ก็อยู่ที่
ว้ายหรือเมาหรือเมา
อยู่ไทยก็จะเห็น
<chuckles> เจอตอนเมาหรือเปล่า
<chuckles> หรือเมา <coughs>
อ่ะแล้วเจอยังไงอ่ะเจอที่ไทยเจอยังไง
เจอที่ไทยมีเยอะมาก มีทั้งมาดี แล้วก็มีทั้งน่ากลัว
ว้าย
อา
หรอ
จริง
คือแบบก็คือแบบเป็นเป็นผีไทยอย่างเงี้ยเลยเหรอคือเห็นเป็นตัวไหมเห็นเป็นตัว
เห็นเป็นตัว
ว้ายก้อง
เห็นเป็นตัว เห็นเป็นตัวตน เป็นคน ส่วนใหญ่ที่เห็นน่ะจะเห็นเป็นคน
อุ้ย คนที่แบบเรารู้จักและเสียชีวิตไปแล้วหรือว่าคนที่เราไม่รู้จัก
ไม่ๆ ๆๆ คน คนที่เราไม่รู้จัก
เอาแล้วเธอรู้ได้ไงว่านี่คือนี่คือ
ผี
เออเธอรู้ได้ไง
มันจะบอกเราเองอะว่า เออ อันเนี้ยคือผี ความรู้สึกว่า
อันนี้
เออ อันเนี้ยคือผีแน่ ๆ อะไรอย่างเงี้ย
หรออุ๊ยอันนี้คือไม่ใช่คนอย่างเงี้ยหรอ
อืม ไม่ใช่
อ่ะแล้วที่เยอรมันล่ะที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลฮานาวเนี่ย
อือฮึ
เออเคยเจอไหม
ที่ฮานาวเคยเจออยู่ครั้งหนึ่ง
ว้าย
อะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เจออีกเลย
เป็นยังไง
อือฮึ
เป็นยังไงไหนเล่าซิเจอได้ยังไงอ่ะ
ตอนนั้นขึ้นเวรดึก
เป็นดึกอีกแล้ว
อา วันนั้นขึ้นเวรดึก แล้วก็ลงมาตอน หก โมงเช้า
อือหือ
อะฮะ ตอนนั้นหน้าหนาว หก โมงเช้ามันยังมืดอยู่เนาะ
อืม
อา ก็ลงมา แล้วก็ตรงหน้าโรงบาลมันจะมีประตูใหญ่
อืม
Haupteingang แล้วก็มันจะมีไอ้ตัวซอกเล็ก ๆ ตรงประตูใหญ่อะ
อืม
เราก็เห็น
ข้างๆเหรอข้างๆเหรออ๋อมันจะมีเหมือนกับนึกสภาพเหมือนประตูใหญ่ครับอาการจะเป็นประตูใหญ่ที่เข้าแล้วก็จะมีประตูเล็กเนาะสำหรับ
ใช่ ไม่มีประตูเล็ก
อ่าแล้วประ
มันมีประตูเล็ก แต่ มีประตูเล็กแหละ แต่ว่ามันจะมีไอ้ช่องข้าง ๆ
เออ
ที่ไม่ใช่ประตูตรงนั้น
ข้างฮับอะข้างข้างฮับอะเหรอข้างฮับไอกังใช่ไหม
อา มันจะเป็น ถ้า ถ้านึกจินตนาการภาพมันจะเป็นแบบ Haupteingang ใหญ่ ๆที่มีเสา
ประตูใหญ่ๆอาๆ
อย่างงี้ ใช่ไหม แล้วก็ด้านซ้ายมืออะจะเป็นช่องสำหรับเข็นรถเข็น เพราะ Haupteingang มันจะเป็น
อ๋อ
เป็นประตูบานเลื่อนหมุน
เป็นเป็นหมุนหมุนหมุน
ๆ
อา
อา
อาเป็นประตู
ด้านซ้ายมือจะเป็นประตูที่สำหรับให้รถเข็นเข้า
ให้รถเข็นเข้าไปพนักงานปงพนักงานเปล
อาส่วนด้านขวามือมันก็จะเป็นแบบกระจกทึบ ๆ ไม่มีอะไรเลย อา
อืมๆๆ แล้วทีนี้
เราก็ออกจากห้องแต่งตัวขึ้นมา ใช่ไหมแล้วก็ออกผ่าน
อือฮึ
Haupteingang แล้วก็หันไปด้าน ด้าน ส ด้านขวามือที่มันเป็นทึบ ๆ อะ
เออ เปิดปุ๊บ แล้วหันขวา
อา หัน ห แล้วหันขวามือ เห็นลุงคนหนึ่ง
อืม
นั่งวีลแชร์อยู่
อืม
อา อยู่ใน อยู่ตรงมุมนั้นน่ะ มัน ซึ่งมันจะเป็นแบบพอดีกับที่คน หนึ่ง คนยืนได้อะ
ตรง ตรง ตรงกระจกนั่นน่ะนะ ตรงมุมกระจกทึบ
เออ
ๆ น่ะนะ เออ
ใช่ ก็จะเป็นแบบลุงคนหนึ่งนั่งอยู่บนวีลแชร์
อืม
แล้วก็หันไป แล้วก็งง สงสัยในใจว่า หือ
ลุงมานั่งทำไมตรงนี้
ลุงมานั่งอะไรตรงนี้ตั้ง ตั้งแต่ หกโมงเช้า
หกโมงเช้า
ใช่ ซึ่งมันเป็น
อืม
เวรดึกต่อเวรเช้า ซึ่งมันมืดมากตอนนั้นตอนตี ห้า ไอ้ตอนหน้าหนาวเนาะ
ขนลุก อืม
แล้วก็ เอ๊ะ
ขนลุก
ไม่มีอะไรหรอกมั้ง อาจจะเป็นแบบคนไข้ อี อาร์ หรือว่าคนไข้ที่แบบ Notfall มารอกลับบ้าน
เออมารอ อืม
อะไรอย่างเงี้ย แต่มันหนาวมากนะ แล้วมานั่งอะไรอยู่ตรงนอก ข้างนอก นึกออกไหม
อืม
แล้วก็โอเค ไม่เป็นไร
แล้วคุณลุงเขามองกล้องไหม?
กลับไป เขาก็มอง เขาก็มองแบบ มองว่าคนนี้มองเรา ปประมาณคนอะ
อืม
ประมาณคนมองคน
เออ ๆ ๆเออ เธอมองฉัน ฉันก็มองเธอ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออประมาณนั้น เราก็โอเค
สบตา
ไม่มีอะไร แล้วก็ปั่นจักรยานกลับบ้านไป
อืม
อืม เพราะว่าที่จอดจักรยานมันอยู่หน้า อยู่หน้าโรงบาลพอดี
อือฮึ
ปั่นจักรยานกลับบ้าน แล้วลงเวรดึกมาได้หยุด สอง วัน
อือฮึ
จริง ๆ มันต้องหยุด ห้า วัน
อืม
อา แล้วหัวหน้าโทรมาบอกว่า เออ ฉันขอให้เธอขึ้นอีกวันได้ไหม อะไรเงี้ย
อืม
ขึ้น ขึ้นเป็นเวรเช้า เพราะว่าคนขาด
อืม
อา แล้วการขึ้นเวรเช้าของที่นี่เนี่ย ก็ต้องขึ้นตี ห้าห้าสิบ
อืม
อา แล้วก็เลยออกมา ปั่นจักรยานกลับมา
อืม อันนี้อีกวันหนึ่ง
อีก ก็คือหยุดไป สอง วันแล้ว
หยุดสอง วัน
ใช่
อ่า แล้วปั่นจักรยานมาทำงาน
จักรยานวันที่ สาม ก็คือมาทำงานวันที่สาม
อืม
ไปถึงเธอรู้ไหม เจอลุงคนเดิมเลย
โอ๊ย
นั่งอยู่ ที่เดิม จริง
ตำแหน่งเดิมเลยเหรอ?
ตำแหน่งเดิม ลุงคนเดิมนั่งอยู่ที่เดิม
แล้วมองเราเหมือนเดิม
แล้วมองเราเหมือนเดิม
เออ
แล้วก็มองแล้วก็ยิ้ม แล้วก็เดินเข้าโรงบาลไป
แล้วตอนนั้นก้องถึงที่ทำงานอะกี่โมง ค
ตี ห้า ไงตี
อ๋อครั้งแรกเจอนางประมาณ หกโมงครั้งที่
หกโมง
สองประมาณตีห้า
ตึถึงตีห้าครึ่ง เพราะว่าต้องขึ้นเวรตี ห้าห้าสิบ ไปถึงโรงบาลตี
อืม
ห้าครึ่ง อืม
แล้วเธอทักไหม อา Guten Tag Guten Morgen
เนๆ ๆ ก็คือยิ้ม เพราะว่าปกติแล้วอะ คือเขาไม่ค่อย ค ทักกันไงคนเยอรมัน ถ้าไม่รู้จักกัน
อ๋อ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนไข้ก็จะไม่ค่อยทักเท่าไร
ไม่ค่อย ไม่ทัก เหมือน เหมือนว่าจะเป็นคนไข้ที่อยู่ อยู่ อยู่ข้างในโรงบาลถ้าเราไม่รู้จักกันเราก็จะไม่ทัก
อืม
นอกจาก เขาจะยิ้มแล้วทักทายมา
อืม
อา
ตายแล้ว อ้าว แล้ว แล้วก้องรู้ได้ยังไงว่า คุณลุงคนนี้ไม่น่าจะใช่คนแล้วล่ะ
ก็ ลุงคนเดิม ที่ตำแหน่งเดิม
เออ นั่งท่าเดิม ชุดเดิม
ใช่ ชุดมัน มันไม่ใช่ชุดโรงบาลด้วยไง ถ้าเป็นชุดโรงบาลอะเราจะโอเคว่า เออ อาจจะเป็นคนไข้ นึกออกไหม
อืม
เออ แต่อันนี้คือเป็นชุดที่ เป็นชุดข้างนอกอะ
แล้วก้องได้ถามเพื่อนร่วมงานไหม เธอ ๆ เห็นคุณลุงที่นั่งอยู่ข้างหน้า
ถามสิ
ว้าย!
เขาก็บอกว่า "ไม่เจอ ไม่เห็น เธอเห็นที่ไหนมา" อะไรเงี้ย ตอนที่ขึ้นเวรแล้วก็มันจะมีเพื่อนร่วมงานมา มารับเวรด้วยกัน ใช่ไหม
เออ
ก็ถามเพื่อนว่า "ตะเกียคือตอน ตอนเข้า เข้าโรงบาลมาเห็นลุงคนหนึ่งนั่งอยู่ อยู่ที่หน้าประตูไหม อย่างเงี้ย
อ้อ
เขาบอกว่า "ไม่มีใครจะมานั่งตรงนี้ ส ตอนเช้าหนาวก็หนาว" เออ
หนาวจะตายอะไรอย่างงี้เหรอแล้วก้องก็บอกว่า เออ ฉันเห็นมีคุณลุงนั่งอยู่ที่วีลแชร์
ใช่ เพื่อนก็บอกว่าไปเรื่อย
ว้าย แล้วแล้วเพื่อนคนนั้นคือกลัวผีไหม?
<chuckles> เพื่อนคนนั้นก็กลัวผี
<laughs> นี่ก็กลัวผี
<laughs> แล้วก็ โอ้ ฝรั่งกลัวผีแต่กา เพิ่งเคยเจอ อะไรอย่างเงี้ยเออปกติจะไม่ค่อยแบบ
เออฝรั่งก็กลัวผีตัว
ไม่ค่อยเห็นฝรั่งกลัวผี อะไรงี้ไง
ว้ายแต่
อืม
แต่ก็คือนี่ก็กลัวผีเหมือนกัน
ใช่ เออแล้วไอ้เพื่อนคนนี้นะ มันก็กลัวผีจนแบบว่า บางครั้งอะมอนิเตอร์ใน ในวอร์ดอะ
เออ
มัน มันเด้งขึ้นมาเอง ทั้ง ๆ ที่ห้องนั้นน่ะไม่มีคนไข้
เออ
แล้วก็
ๆ ๆ ๆ
ฮะ ห้องนั้นไม่มีคนไข้ไม่ใช่เหรอก้อง อะไรเงี้ย
เออ ๆ ๆ
เออ คนไข้คนนั้นน่ะ เอ๊ย ไม่มี คนไข้คนนั้นไม่มี
เออ
เออ
คือแบบว่าอยู่ ๆ มอนิเตอร์ก็ดังขึ้น แล้วนางก็เลยกรี๊ด
ใช่
นางก็กลัว
ใช่ แล้วนางก็กลัวแล้วก็
ตายแล้ว
อ้าว อย่างงั้นเดี๋ยวฉันไม่เข้าไปในห้องนะ ฉันไม่เข้าไปปิด ไม่ไปปิดมอนิเตอร์นะ โอ้ เดี๋ยว ช เธอก็ปิดตรงนี้ก็ได้ กดหน้าจอคอมตรงนี้ <chuckles> นางก็ว่า
โอ้โฮ
อา ฉันอยู่มาฉันไม่เคยรู้เลยนะเนี่ยว่าหน้าจอคอมตรงนี้มันปิดมอนิเตอร์ได้ด้วย คอมอือ
เรื่อง เรื่องมันตื่นเต้นมากเลยนะคะทุกคนขา
เออ
หลายเรื่องเลยเนาะที่น่า ด เดี๋ยวจะต้องถามก้องอีกเรื่องราวอะไรที่เอามาเล่าให้กันฟังได้อีก เดี๋ยวเอามาแชร์ประสบการณ์กันเนาะ
อะฮะ
ตื่นเต้นมากเลยอะ อะ ตอนนี้นะคะเราก็ดูแลบ้านแม่แอร์เรียบร้อยแล้วแหละ เดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างกันแล้วนะคะ ก็จะไปขึ้นรถกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนนั้นนะคะ ติดตามไว้เลยนะคะว่าสวยงามเหมือนกันเช่นเคยค่ะ ดูข้างหลังสิคะ โอ้ เดี๋ยวเที่ยวกันต่อนะจ๊ะ